สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของหลวงปู่บุญมาเนาะเขาก็จะเป็นเหรียญที่ชื่อรุ่นว่าดวงนาคานะครับนี่นะก็จะมาในกล่องที่เป็นฝาใสนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีครีมๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นกล่องแบบในยุคใหม่เนาะ ขอบๆจะเป็นสีทองนะครับ ก็จะมีงานสกรีนที่เป็นรูปของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ จะเป็นเหรียญทรงไข่นะ นี่นะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่ปริศเองก็มีมาแค่1เหรียญนะครับสำหรับรุ่นนี้นะไปเช่ามาแค่เหรียญเดียวนะครับ มา 1 2 3โอ้โหนะครับพี่ที่ได้มานะครับ จะเป็นรายการจองนะครับในชุดนี้เนาะเขาบอกว่าจะเป็นรายการจองนะครับ เป็นรายการที่18เนื้อทองแดงมันปูนะครับลุ้นหน้ากากเงิน ลงยาจีวร19เหรียญนะครับ ลุ้นปิดทองคำลุ้นปิดแผ่นทองคำนะครับ อีก50เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีลุ้นลงยาจีวร100เหรียญเท่านั้น จัดสร้างทั้งหมดเพียงแค่999เหรียญเนาะแล้วก็มาลุ้นกันใน3รายการบนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปริศได้เป็นรายการอะไรมาเอ่ย นี่นะครับ นี่ 1 2 3โอ้โหนะครับสำหรับรายการนี้นะครับจะเป็นงานหน้ากากเพ้นท์นะครับนี่จะเป็นเหรียญพิเศษนะครับพี่ ที่ปริศได้มานะครับนี่นะจะเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากงานเพ้นท์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูงานหน้ากากงานเพ้นท์ของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ โอ้โห นะครับพี่ ผิวสวยเพ้นท์สวยมากนะครับดูนะพี่นะ ผิวของหลวงปู่นะครับสวยคมชัดแล้วก็ดูมีชีวิตมากนะครับเป็นเหมือนผิวมนุษย์ผิวคนจริงๆเลยนะพี่นะ สีที่ใช้นะครับรายละเอียดที่ลงนะครับแล้วก็งานแต่งแต้มสีนะครับ นี่งานเพ้นท์นะครับ ตำหนิต่างๆรอยกระต่างๆนะครับ ไฝต่างๆนะพี่เหมือนมากนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ สวยจริงนะครับแล้วก็งานเพ้นท์จีวรนะครับนี่ เนื้อผิวนะครับหรือว่าผิวงานจีวรนะครับ นี่นะ สวยสดงดงามจริงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่ปริศได้มาจะเป็นรายการพิเศษนะอันนี้ปริศไปหาข้อมูลมานะครับพี่หลังจากที่ได้มาเนาะว่า เป็นรายการพิเศษเนี่ยจัดสร้างทั้งหมดกี่เหรียญเขาให้ข้อมูลมาว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีงานหน้ากากเพ้นท์เพียงแค่9เหรียญเท่านั้นนะครับ ไม่ผิดพี่เพียงแค่9เหรียญเท่านั้นนะครับนี่นะแล้วก็ปริศได้มา1เหรียญนะครับอีก8เหรียญไปหากันเอาเองเนาะ แล้วก็ได้ลุ้นว่าจะอยู่ในเนื้ออะไรนะครับแต่ว่าตัวอย่างที่ผู้สร้างเขาเอามาให้ดูนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงมันปูและบอกว่ามีเพียงแค่9เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะพี่ที่ปริศได้มาเพราะว่าพี่ปริศไม่รู้ว่าสร้างกี่เหรียญเนาะก็คือเช่ามาก่อนนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลตกใจมากนะพี่นะจัดสร้างเพียงแค่9เหรียญเท่านั้น นะครับ ซึ่งอยู่ในรุ่นนี้เนาะด้านล่างนะครับจะเป็นคำว่าดวงนาคานะครับ ตามมาด้วยยันอุณาโลมทั้งซ้ายขวาเนาะนี่ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โหนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ แล้วก็จะเป็นนาคนะครับ จะเป็นบ่วงนาคราชนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นยันดวงนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ อันนี้จะตอกดอเด็กนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงมันปูเนาะ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี 2567 นะครับปริจะได้หมายเลข 996 นะครับสำหรับเหรียญนี้เนาะ ซึ่งจะมีเพียงแค่ 9 เหรียญเนาะปริศไม่รู้ว่าอีก 8 เหรียญน่ะจะอยู่ในหมายเลขอะไรนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นการสุ่มตอกหมายเลขนะครับ ไม่ได้คัดเฉพาะเลขสวยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่ สวยมากนะ สวยจริงๆนะครับ นี่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับสำหรับ FC ท่านไหนนะครับยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนหรือว่าแอดไลน์มาก็สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ จะเป็น LineOA นะ เดี๋ยวปริศขึ้นรูป QR code มาให้ FC ได้สแกนกันนะครับ สแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วก็ทักทายหาปริศได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ